ทุกสิ่งอย่างในโลกนี้เกิดขึ้นในเบื้องต้น รวนแปรในท่ามกลาง และแตกสลายในที่สุด จากความเดิมตอนที่แล้ว ภรรยาในช่างหูกได้ห้ามสามีทำบุญทำกุศลไว้กับคณะสงฆ์ อีกทั้งยังได้ด่าสามีของตนว่าทำบุญกับพระภิกษุสงฆ์ เมื่อนางได้ละโลกไปแล้ว ก็ได้บังเกิดเป็นเปรต ผู้มีความหิวโหย ไม่มีเสื้อผ้าที่สวมใส่ จึงได้ร้องขอความช่วยเหลือจากรุกขเทวดา ซึ่งเป็นอดีตสามีของนาง รุกขเทวดาเห็นดังนั้น ก็บังเกิดความสงสาร เพราะจำได้ว่า นางเปรตตัวนี้เคยเป็นภรรยาของตนมาก่อน แต่บัดนี้เมื่อวิบากกรรมส่งผลทำให้เกิดเป็นเปรต จึงน้อมข้าวและน้ำอันเป็นทิพย์ไปให้นางเปรต แต่เป็นเรื่องที่น่าแปลก อาหารที่เป็นทิพย์นั้น กลับกลายเป็นน้ำปัสสาวะ และอุจจาระ เป็นหนองและโลหิต ผ้าที่มอบให้นาง เมื่อนางนุ่มห่มแล้ว กลับกลายเป็นแผ่นเหล็ก ลุกโพลงท่วมตัวนาง ทำให้นางได้รับความทรมานแสนสาหัส หนักขึ้นไปอีก ต้องรีบทิ้งผ้านั้น ร้องไห้คร่ำครวญอย่างน่าเวทนา ฝ่ายรุกขเทวดา ไม่รู้จะช่วยเหลือนางอย่างไร ได้แต่บอกให้นางอดทนต่อไป สมัยนั้น ภิกษุรูปหนึ่ง ตั้งใจจะเดินทางไปเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา เมื่อเดินทางไปถึงที่กลางป่า พบหมู่เกวียน ในระหว่างทาง ท่านอยากจะพักกลางวัน จึงหลีกไปพักอยู่ที่ใต้ต้นไม้ ต้นใหญ่ตามลำพัง เนื่องจากเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางมาตลอดทั้งคืน จึงหลับไปหลายชั่วโมง หมู่เกวียน ครั้นพักแล้ว ไม่ทันสังเกตเห็นภิกษุ ก็เดินทางต่อไป เมื่อภิกษุรูปนั้น ตื่นขึ้นมาไม่เห็นหมู่เกวียน จึงเดินทางไปถึงที่อยู่ของรุกขเทวดานั้น เทวดาจึงแปลงกายมาเป็นคน เข้ามาหาท่าน ได้ทำการปฏิสันถาร นิมนต์ให้เข้าไปในวิมาน ถวายยาทาเท้า และน้ำดื่มด้วยความเคารพ บังเอิญว่า ขณะนั้นนางเปรตมาอ้อนวอนเทวดาว่า ท่านขอท่านจงให้ข้าว ให้น้ำ และเครื่องนุ่มห่มแก่ฉันด้วยเถิด เมื่อเทวดาให้สิ่งที่นางขอ ของเหล่านั้นก็กลายเป็นน้ำปัสสาวะ และอุจจาระเหมือนเดิม หนอง เลือด และแผ่นเหล็กก็ผุดขึ้นมาทันที ภิกษุเห็นเหตุการณ์ดังนั้น จึงเกิดความสลดใจ จึงได้สอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่า นางเปรตตัวนี้ได้ทำกรรมอะไรไว้ จึงต้องมาเสวยวิบากกรรมอันเผ็ดร้อนอย่างนี้ เทพบุตรได้เรียนให้ทราบว่า ท่านผู้เจริญ เมื่อก่อนนางเปรตนี้เคยเป็นภรรยาของข้าพเจ้า แต่นางไม่ให้ทาน มีความตระหนี่ นางด่าข้าราชบริพาร รวมทั้งข้าพเจ้า ผู้กำลังให้ทานแก่พระภิกษุสงฆ์ เพราะกรรมนั้นทำให้นางได้มาเกิดเป็นเปรต กินแต่น้ำอุจจาระ ปัสสาวะ ทนทุกข์ทรมาน ข้าพเจ้าอยากจะช่วยนาง แต่ก็ช่วยไม่ได้ ขอพระคุณเจ้า โปรดแนะนำวิธีที่จะพานางพ้นจากเปรตด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ ภิกษุจึงแนะนำว่า ถ้าท่านถวายทานแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า และพระอริยสงฆ์หรือแก่ภิกษุรูปเดียวก็ได้ แล้วอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ให้กับนางเปรตตัวนี้ เมื่อนางเปรตได้อนุโมทนาทาน นางก็จะพ้นจากความทุกข์ในเปรตโลกต่อไป เทพบุตรได้ฟังดังนั้น จึงได้ถวายข้าวและน้ำอันประณีตแก่ภิกษุ แล้วกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้นางเปรต ทันใดนั้นเอง นางเปรตก็มีใจอิ่มเอิบ มีอินทรีย์ผ่องใส เป็นผู้สมบูรณ์ด้วยอาหารและทิพย์ เมื่อเทวดาได้ถวายผ้าทิพย์และกรวดน้ำอุทิศบุญให้กับนางเปรตตัวนี้ นางเปรตก็ได้มีผ้านุ่มห่ม มีเครื่องประดับอันเป็นทิพย์ พรั่งพร้อมด้วยสิ่งที่ปรารถนาทุกอย่าง มีสรีระประดุจดังเทพอักษร พ้นจากความทุกข์ยากในอัตภาพของเปรตทันที ทุกท่านคะ เราจะเห็นได้ว่า บาปอกุศลทั้งหลาย อย่าไปทำเป็นดีที่สุด เพราะผลของบาปนั้นจะทำให้ชีวิตของเราตกต่ำไปสู่อบายภูมิ เมื่อเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว พบพระพุทธศาสนา ก็ขอให้เรารีบสั่งสมแต่คุณงามความดี ทำแต่บุญล้วนๆ อย่าไปทำบาปอกุศลอะไร หากไม่ไปทำบาป ก็เหมือนเพิ่มเกลือ เพียงหยิบมือในสระใหญ่ แม้จะมีเกลือผสมอยู่บ้าง ก็เจือจางไป ไม่สามารถทำให้น้ำเค็มขึ้นมาได้ เมื่อเรารู้และเข้าใจว่า ชีวิตเรามีคุณค่าอย่างไร เราก็ควรทุ่มเทจิตใจ สั่งสมบุญ สร้างกุศลกันอย่างเต็มที่ เพราะเมื่อใดที่เราสร้างแต่กรรมดี สร้างแต่บุญกุศล ผลที่เราได้รับนั้น ก็ย่อมมีความสุข บังเกิดขึ้นแก่ตัวเรา เพราะสุดท้าย เมื่อเราละจากโลกนี้ไป ก็มีเพียงแค่บุญและบาป ที่เราจะนำติดตัวไป ใครทำสิ่งใดไว้ ก็ได้รับผลเช่นนั้น ทำบุญก็แบกบุญไป ทำบาปก็แบกบาปไป หว่านพืชเช่นใด ย่อมได้รับผลเช่นนั้น เพราะฉะนั้น ในชีวิตที่เหลือของเราอยู่นี้ ให้เราสั่งสมแต่บุญ สร้างแต่กุศล เพื่อจะได้เป็นเสบียง ติดตัวเราไปในสัมปรายภพกันนะคะ เพราะชีวิตของเรานั้นไม่ได้สิ้นสุดที่แค่ความตาย สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านหมั่นสั่งสมบุญ ด้วยการทำทาน รักษาศีล และเจริญภาวนา เพราะบุญเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จของทุกชีวิต อนุโมทนาบุญกับทุกท่านค่ะ